ทุกคนครับเวลาที่เราเจอเพลงที่คิดว่ามันยากนี่นะฮะอย่าเพิ่งท้อนะครับ จงคิดว่ามันจะเป็นครูชั้นดีให้กับเรา วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการเล่นเพลงสักเพลงหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าปัญหามันจะมีอยู่2อย่างนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเพลงอะไรก็แล้วแต่อันที่ผมหมายถึงว่าตีคอร์ดร้องเพลงนะ ปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสียงร้องครับเราอาจจะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับเสียงของเราเช่นเสียงมันอาจจะสูงไปแล้วก็ต่ำไปแต่ไอ้ต่ำไปไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากจะเป็นสูงไปคือถ้าสูงไปเนี่ยปรับยังไงแก้ยังไงมันก็ยากครับ ดังนั้นอาจจะต้องยอมแพ้หรือเปล่าจะต้องถอยหลังกลับมาคิดกลับมาตั้งหลักไหม แล้วก็ข้อ2ก็คือ เรื่องของการเล่นหรือว่าคอร์ด คอร์ดมันจะยากไปครับ คอร์ดมันจะอาจจะถ้าเป็นมือใหม่นะอาจจะเป็นคอร์ดทาบนิ้วหรืออาจจะเป็นเพลงที่มันเปลี่ยนคอร์ดเร็วไปหน่อยนึงอะไรทำนองนั้นคอร์ดมันถี่กันเกินไปเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหา หลายคนเลือกที่จะถอยหลังนะครับไม่เอาแล้ว แล้วก็มักจะคิดว่าในโลกนี้มีเพลงมากมายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเพลงขนาดนั้นไหม <laughs> ที่ให้เราได้เล่นไม่ได้เพลงนี้ก็ไปเพลงอื่นสิจะไปต้องง้อต้องแคร์ทำไม ก็ จะบอกว่ามันเป็นความคิดที่ผิดมันก็ไม่ว่าเต็มปากนักจะบอกว่าถูกต้องหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนลองเอาเพลงที่เราคิดว่ายากที่เราทำไม่ได้เนี่ยมาเป็นครูโดยการทำแบบนี้ฮะทุกคน วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเพลงของพี่โป่งนะครับพี่โป่งหินเหล็กไฟหรือจะเป็นพี่โป่งเดอะซันเนี่ยเพลงดีทำดีที่สุดแล้วทุกคนน่าจะรู้จักใช่ไหมฮะ เพลงทำดีที่สุดแล้วของ พี่โป่งเนี่ยหนึ่งละร้องยากมาก คือถ้าเกิดว่าเล่นคอร์ดเนี่ยอาจจะพอได้อยู่มันอาจจะมีคอร์ดประมาณนี้ นะครับมีอาจจะมีคอร์ด G เงี้ย อาจจะมี B minor ที่ยากที่สุดคิดว่านะ ซึ่งผมมองว่าถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งตีคอร์ดไปมันก็พอได้แต่สิ่งที่ยากจริงๆก็คือเสียงครับ เสียงร้องเพลงของพี่โป่งนี่มีเพลงไหนฮะที่แกร้องต่ำๆบ้างคีย์นี่มีแต่สูงๆแล้วก็รัดเพดานทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ร้องคีย์จริงซึ่งผมร้องไม่ถึงแน่ๆแหละแต่ผมจะสาธิตให้ดูเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพไง ทางคอร์ดจะมาประมาณนี้นะ
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่า ง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป
อันนี้ถามว่าพอได้ไหมไม่ได้ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าใช้เสียงน้อย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดเป็นภาษาวิชาการว่าอย่างไรนะครับใครที่รู้ศัพท์เกี่ยวกับการร้องเพลงก็ชี้แนะกันได้นะเรียกว่าใช้เสียงน้อยเสียงที่เป็น เสียงยังไงล่ะเสียงเล็กอ่ะมันไม่ใช่เสียงแบบปกติครับมันไม่มีความใสกังวานผมมองว่ามันไม่ผ่านมันอาจจะถูกคีย์อยู่ถูกจังหวะอยู่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ถ้าเกิดว่าร้องคีย์จริงๆนะ อันนี้ก็ยังพอถูๆไถๆไปได้อยู่แต่ถ้าไปเจอท่อนฮุกเข้าไป
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ ดีที่สุดแล้วชีวิต
โอ้ยเสียงผมยังฟังแล้วยังทุเรศตัวเองเลยเนี่ย ยิ่งไม่ผ่านเข้าไปใหญ่ฮะ ดังนั้นผมควรจะยอมแพ้ไหมโอเคใน คลิปหัวข้อเนี่ยเราจะต้องสู้กับมันเราจะไม่วิ่งหนีมันเด็ดขาด ในเมื่อมันร้องยากเราเจอปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันง่ายสิฮะทำไงทดคีย์ครับ จากปกติคีย์ G มันอยู่ตรงไหนทุกเพื่อนๆก็ต้องไปไล่ดูซะก่อนสมมติว่า G ตรงนี้ ลองขยับไปเป็นจาก 1 2 3 ขยับขึ้นไป 3 เป็น E ดิจาก G เนี่ยขึ้นมา E นะฮะจาก G เนี่ยขยับขึ้นไปเป็น E ลองดู
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป
ก็ยังพอได้นะ ท่อนฮุกได้ไหม
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ
โอ้เสียงหลบไปใหญ่เลยฮะ <laughs> อาจจะดูดีกว่าหลบในต้นฉบับเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่ผ่าน สรุปก็คือ ไล่มาถึง E ไม่ผ่านทีนี้จาก E ไปไหนดีนะฮะ E กระโดดขึ้นไปเป็น D ดิ ขยับขึ้นไปจาก E ไปเป็น D
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ ดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย
ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีฮะมันไม่มาเต็มเสียงฮะผมยังคงหลบหลบเลี่ยงๆซ่อนๆแอบๆอยู่ ดังนั้น D ก็ไม่ได้ ทีนี้ขยับไปอีก2นะฮะขึ้นมาเป็น C ขึ้นมาเป็น C
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง
โอ้อันนี้พอดีเลยฮะแต่ท่อนฮุกจะไหวหรือเปล่า
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ ดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย
ก็พอไปได้อยู่แหละจริงๆอาจจะแอบเนียนๆหลบๆอยู่นิดนึงแต่ถ้าได้ร้องแบบว่าเอาจริงเอาจังกว่านี้นะฮะก็น่าจะพอได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่พอหรอกนะพี่ปุ้ยมันยังเสียงมันยังแหบๆมันยังไม่เต็มอ่ะ งั้นจาก C ขยับไปเป็น A ไหม นะครับขยับไป1 2เป็น A
เหนื่อยใจเหลือเกิน ยิ่งไขว่คว้าคว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป
ท่อนฮุกไหวไหม
ทำดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย
ได้นะ
ต้องอยู่สู้ทน ผ่านคืนวันนั้นโหดร้ายขอได้โปรด เห็นใจ
อันนี้ได้ แต่ ถ้าเราอยากจะเล่นในลายกีตาร์ที่มันเท่ๆกว่านี้หน่อยหรือเอาจะเอาเป็นลายต้นฉบับนะครับใกล้เคียงต้นฉบับที่เล่นอาจจะเป็น อย่างเงี้ย อันนี้ A เราเล่นไม่ได้หรอกนะ เล่นไม่ได้แต่ด้วยความที่เราเนี่ยเสียงเราเป็น A ไปแล้วครับ เราเล่นไม่ได้เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยก็คือคาโป้ฮะ เอาคาโป้มาแล้วก็ถ้ามองว่า A มันเล่นไม่ได้มันเล่นได้แต่การร้อง แต่เอามาเป็นลายกีตาร์เนี่ยมันเรียบเรียงอะไรไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นแสดงว่าเราคงจะต้องไปมองที่ต้นฉบับ ไปมองที่ต้นฉบับก่อนนะครับก่อนที่จะไปพิจารณาคีย์อื่นไปพิจารณาคีย์ต้นฉบับก่อน อย่างคีย์ G ก็ได้ ได้นะ พอได้ พอได้อยู่ พอได้ ก็ capo สิฮะจับฟอร์ม G ทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่ในคีย์ A อ่ะ ถ้าอยากรู้วิธีคาด capo เนี่ยจาก G แปลงเป็น A ไปยังไงเนี่ยก็จับ G นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเอาว่า เบสมันอยู่ตรงไหนเบสของ G ที่ให้มันตรงกับ A อยู่ตรงไหนมันก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องคาด capo ไว้ที่3ใช่ไหม นี่ก็คือวิธีการ เราก็เล่นฟอร์มเดิมเลยเหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่างเนี่ยเห็นปะก็ถือว่าได้2อย่างไปเห็นไหมครับว่ามีกระบวนการมันจะลึกลับซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆมันจะจากง่ายไปหายากเอ๊ะหรือว่าจากยากไปหาง่ายดีมันทำให้เรารู้คำตอบบางสิ่งบางอย่างนะครับรู้ว่าคีย์ไหนมันเหมาะกับเรารู้วิธีการเล่นแบบไหนมันเหมาะ ดังนั้นถ้าผมทำตาม step นี้มาผมได้อะไรฮะ ผมก็จะได้เรื่องของการหาคีย์เสียงการรู้จักคีย์เสียงตัวเองว่าร้องอย่างไรมันถึงจะ ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดมันคีย์ไหนดีผมก็จะได้เรื่องของการไล่คอร์ดซึ่งมันหมายรวมถึงเรื่องของ สเกลด้วยฮะ ก็คือถ้าต้นฉบับ G แสดงว่าถ้าเราแปลงเนี่ยมันก็จะแปลงเป็น A ถ้าต้นฉบับ E minor A จะเป็นอะไรต้นฉบับ C คีย์ A จะเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับแล้วเป็นความรู้ที่ใช้ได้จริง ไม่ใช่ว่าเป็นความรู้ท่องจำเอามาว่าคุยโม้คุยข่มกันเพราะว่ามันเป็นการหานะฮะมันเหมือนประมาณว่าเราลงพื้นที่จริงอ่ะไม่ใช่ว่านั่งอ่านรายงานอยู่ในห้องแอร์ไงไม่ใช่นั่งจำสูตรท่องสูตรอยู่ในแลบอันนี้คือเอาไปใช้งานจริงเห็นไหมครับก็ถือว่าผมอยากให้ทุกคนลองฝึกกับ วิธีการนี้ดูซึ่งอาจจะเอาหลายๆเพลงนะครับที่เราชอบหรือจะชอบหรือจะไม่ชอบก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้มากครับ อย่างเช่นเราอาจจะชอบเพลงของผู้หญิงนะฮะแน่นอนว่าโทนเสียงเนี่ยมันคนละระดับกันคนละ คีย์กันแน่นอนแล้วเนี่ยอันนี้เราอาจจะมาแปลงเล่นได้หรือเราอาจจะอยากจะเล่นแต่นักร้องของเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยหรือนักร้องเรามีปัญหาเรื่องการร้องการอะไรเนี่ยก็ถือเป็นความรู้เพิ่มพูนกันไปนะทุกคนโอเคท้ายคลิปนะครับก็ ใครที่สนใจอยากจะซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ของผมนะครับเป็นคอร์สเรียนตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทำเสร็จยังไม่นานเลยในปีนี้อัปเดตเรียกว่าข้อมูลจากที่คอร์สแรกที่ผมทำเนี่ยได้แบบว่าแทบจะทุกอย่างเลยนะครับทุกบทเรียนนะถือว่าเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่เพื่อให้มันตอบโจทย์กับนักกีตาร์มือใหม่มากที่สุดใครสนใจอยากจะซื้อก็นี่นะฮะไลน์ผมอยู่ด้านล่างก็ติดต่อหรือว่าปรึกษากันก่อนได้วันนี้ลากันไปก่อนครับ